ในระหว่างนี้นะครับมีผู้ปฏิบัติงานที่มาทางด้านทิศตะวันตกนะครับซึ่งลงมาจากหนีไปนะครับ ชุดปฏิบัติการพิเศษจะเข้าเคลียร์พื้นที่ทำการช่วยเหลือตัวประกันผู้บาดเจ็บและแจ้งผู้ตัวประกันผู้บาดเจ็บ เมื่อทำการเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยไม่มีภัยคุกคามทางชุดปฏิบัติการพิเศษจะทำการตรวจเช็ค อาการบาดเจ็บอย่างไรบ้าง
ปลอดภัยมาแล้วปลอดภัย ตัวประกันหนึ่งสี่ ร้ายดาว ขออนุญาตส่งตัวประกัน
รับทราบ
ขอบคุณมากนะคะ